ทีแรกผมก็กะจะทำคลิป สิบ อย่าง สิบ ข้ออะไรสักอย่างเกี่ยวกับ Resident Evil ที่ผมประกาศไป แต่ตอนที่กำลังเล่น อาร์ อี สาม เพื่อเก็บ footage เฮ้ย ทำไมมันมีอะไรให้น่าพูดถึงเยอะจัง งั้นก็ทำคลิปเกี่ยวกับ อาร์ อี สาม ไปเลยดีกว่า เพราะผมพูดถึงภาคเนี้ยเยอะ แต่ก็ไม่เคยพูดแบบเจาะจงเลยสักที และอีกอย่างผมก็คิดว่า อาร์ อี สาม เนี่ยแหละที่สุดแล้วแห่งความเป็น Resident Evil ดังนั้นในคลิปนี้ผมก็บอกได้แค่ว่า
เกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะฮะ
แต่ว่าก่อนที่จะมารับชมก็เช่นเคยครับหากคุณยังไม่ได้กด Subscribe ให้กันก็อย่าลืมกดให้กันเบาๆที่ปุ่มด้านล่างคนละหนึ่งครั้ง แล้วก็เช่นเคยวิดีโอตัวนี้ยังคงสนับสนุนโดยร้าน จี พี ยู ทู Shop หากคุณยังไม่มีคอมสักเครื่องไว้สำหรับเล่นเกมก็ต้องร้านนี้เลย เพราะคอมถูก คอมดี ใส่ใจคนซื้อก็ต้องร้านนี้เท่านั้น หากสนใจก็อย่าลืมไปสั่งซื้อกันได้ที่ลิงก์เพจใต้คลิปกันได้เลยครับเอาล่ะ ก็ขายของกันอย่างเคยไปแล้วก็มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า มาดูกันว่าทำไม Resident Evil 3 ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ผมถึงได้ยกให้มันเป็นภาคที่เรียกว่าเป็นที่สุดของที่สุดแล้วในซีรีส์ มารับชมกันได้เลยครับ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนเลยว่า Resident Evil 3 ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ไม่ใช่ภาคที่ผมชอบที่สุดในปัจจุบัน ถ้าเรียงลำดับภาคที่ผมชอบที่สุดคือภาค สอง Remake รองลงมาคือ สี่ Remake ส่วนภาค สาม อันเนี้ยตกมาอยู่อันดับที่ สาม แต่คุณคิดดูว่าเกมเนี้ยมันมีกี่ภาค แต่ผมก็ยังยกให้ภาค สาม มันคือภาคโปรดอันดับต้นๆ ถ้าจะถามว่าภาคอื่นมันไม่สนุกเหรอ ก็ไม่เชิง แค่ผมมองว่าภาค สาม มันเป็นภาคที่มีอะไรเจ๋งเยอะที่สุดขอตรงเข้าประเด็นเลยก็แล้วกันว่าทำไมภาคเนี่ยมันถึงเจ๋งกว่าภาคอื่น เอาที่เด็ดที่สุดเลยในภาคเนี่ยมันคือเรื่องตัวละคร โดยเฉพาะกับจิลในลุคเกาะอกสีฟ้าในตำนาน ถามจริงมีใครไม่จดจำเจ๊แกในลุคนี้บ้างไหม คือภาคหนึ่งเนี่ยจิลจะเป็นตัวละครที่ไม่มีด้านไหนโดดเด่นเป็นพิเศษ เทียบกับแคร์หรือว่าเอดาในภาคสอง ผมว่ายังไงมันก็ห่างชั้นแต่กับภาคสามเหมือนเจ๊แกจะต้องการทวงบัลลังก์คืนละมั้ง ก็เลยใส่ชุดนี้มาเลย ซึ่งมันปังมากค่ะแม่ เพราะถ้าเกิดจะมองว่าเซ็กซี่มันก็เซ็กซี่ แต่ถ้าเกิดจะมองว่าเท่หรือว่าเป็นเอกลักษณ์มันก็ได้เหมือนกัน ผมว่าเอาจริงๆเลยชุดเนี้ยมันเป็นเหมือน iconic ของเจ๊แกไปแล้วอะที่คนมักจะจดจำ น่าเสียดายที่ภาคสามรีเมคเขาดันมองว่าชุดนี้มันคงจะแปลก หากจะต้องเอาไปฟัดกับซอมบี้เขาก็เลยเปลี่ยนชุดเป็นเสื้อกล้ามเกงยีนไปแทน แต่ก็เห็นใช่ไหมยังอุตส่าห์มีชุดต้นฉบับใส่เข้ามาเพราะยังไงมันก็คือเอกลักษณ์ ส่วนกับพระเอกอย่างคาร์ลอสเนี่ยส่วนตัวแล้วผมคิดว่าผมชอบต้นฉบับมากกว่า เพราะภาครีเมคผมว่ามันคือพระเอกที่เก่งและพึ่งได้มากเกินไปหน่อย จนบางครั้งความหล่อเท่นั้นมันก็เล่นมาบังบทของจิลไปซะอย่างนั้นเลย เพราะว่าในภาคต้นฉบับไอหมอเนี่ยก็คือพวกขี้แอคสาวดีๆนี่เองเอาจริงๆพระเอก character ประมาณเนี่ยจะมีสองคนในซีรีส์ คนแรกคือคาร์ลอส ส่วนคนที่สองคือสตีฟในภาคเวโรนิก้า แต่กับสตีฟเนี่ยมันประสาทแดกเยอะไปหน่อย แถมโดนแคลร์ปล่อยพลังกินผัวใส่ คาร์ลอสก็เลยขิงได้ว่าก็ผมรอดอะครับน้องๆ ส่วนตัวร้ายอย่างนิโคไลอันเนี้ยผมบอกตามตรงเลยว่าในภาคต้นฉบับมันไม่ร้ายเท่าไหร่ คือภาคต้นฉบับเฮียแกจะมาแนวแอ๊กแอ๊กนิ่งๆ แล้วก็ดูลึกลับเหมือนกับว่าที่แท้จริงมันมีอะไรซ่อนอยู่ แต่ในมุมมองที่มันทำเรื่องชั่วๆ อันเนี้ยผมว่ามันยังไม่ชั่วขนาดนั้น ก็น่าจะเป็นอีกข้อหนึ่งเลยที่ผมมองว่าภาครีเมคดีกว่าพอสมควร เพราะว่าภาครีเมคอันนั้นยอมรับว่านิโคไลมันดูเลวจริง ส่วนตัวละครที่น่าสงสารอย่างมิคาเอล อันเนี้ยผมชอบภาคต้นฉบับมากกว่าเยอะเลยเพราะสิ่งที่มิคาเอลทำในภาคเนี่ยมัน impact กับจิตใจหนักมาก คุณคิดดูคือบทบาทในภาคเนี่ยมิคาเอลเขาคือคนที่รู้สึกผิดอยู่ตลอดเวลา เพราะเขาเหมือนเป็นหัวหน้าที่พาลูกน้องมาตาย แต่เขาก็ยอมสู้ไม่ถอยจนยอมแลกชีวิตเพื่อให้จิลกับคาร์ลอสได้หลบหนี ฉากเนี่ยเล่นครั้งแรกคือจุกอกเลย เพราะว่าเขาปูเรื่องของมิคาเอลมาได้ค่อนข้างน่าสงสาร แต่ในภาครีเมคคือแบบฮะตายแล้วเหรอ เออเรื่องของมึง เพราะผมมองว่าบทบาทของมิคาเอลในภาครีเมคเนี่ยมันไม่ได้น่าจดจำขนาดนั้น เอาจริงๆ แค่ความเท่ในการพลีชีพ ผมว่ามันก็ห่างชั้นกันแล้ว ถึงมันจะตู้มเนเมซิสปลิวเหมือนกัน แต่ในด้านความ dark ยังไงมันก็ต่างกัน มันก็เลยทำให้ผมมองว่าเรื่องตัวละครเนี่ยทำไมภาครีเมคเขาทำให้เราจดจำภาพลักษณ์ของตัวละครแบบเดิมไม่ได้กันนะ ทีกับภาคสองหรือว่าภาคสี่รีเมคอันนั้นทำไมเขาทำได้ งงมากทำไมผู้รับเคราะห์ต้องกลายเป็นภาคสามก็คือถ้าไม่นับนิโคไลอ่ะผมว่ายังไง character ตัวละครของภาคสามต้นฉบับยังไงมันก็น่าจดจำมากกว่าทุกตัวจริงๆ แล้วเรื่องต่อมาที่ผมว่าเด็ดไม่แพ้เรื่อง character ตัวละคร นั่นก็คือเรื่องพล็อตและก็บรรยากาศ คือปกติ Resident Evil ทุกภาคจะชอบให้อารมณ์มันเป็นในแบบที่เราไม่รู้ อย่างภาคหนึ่งหลงเข้าไปในคฤหาสน์ที่เหล่าตัวเอกก็ไม่รู้ว่ามีซอมบี้ ส่วนภาคสองตัวเอกก็เข้ามาในเมืองที่ไม่รู้เหมือนกันว่ากำลังมีเหตุการณ์แพร่ระบาด เนี่ยคือจะภาคไหนก็ตามพล็อตส่วนมากมันก็จะเป็นแบบเนี้ยมันเริ่มจากการที่ไม่รู้ แล้วก็ไล่ตามสืบความจริงจนไปเจอกับตอ คุณลองเล่นดูดิ มันจะเป็นแบบนี้ทุกภาคเลยจริงๆนะ แต่กับภาคสามมันอินดี้ มันไม่มีปม ไม่มีอะไรซับซ้อน รู้แค่อย่างเดียวคือจะต้องหนีออกจากที่นี่ให้ได้ แล้วในภาคเนี่ยมันก็แทบจะไม่มีอะไรในเรื่องความลึกลับเลย คือเรารู้อยู่แล้วว่าเมืองแห่งเนี้ยเราจะต้องเจอกับอะไร แต่แค่จะต้องรับมือยังไง หรือจะต้องรอดไปได้ยังไง อันนี้ก็คือไม่รู้ รู้แค่ว่ายังไงก็ต้องรอดออกไปให้ได้ อารมณ์ที่ได้ในภาคนี้มันก็เลยค่อนข้างต่างกับภาคอื่น ภาคอื่นสู้เพื่อหาความจริง แต่ภาคนี้สู้เพื่อเอาชีวิตรอด เนี่ยแค่นี้ก็ถือว่าแปลกกว่าภาคอื่นแล้ว แล้วก็ในภาคเนี้ยผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างให้อารมณ์สิ้นหวังเกือบทั้งเกม เพราะเราจะได้เจอทั้งผู้รอดชีวิตที่หมดหวังในการอยู่ต่อ เพื่อนที่ไม่รอดจากการโดนไล่ล่า ความหวังที่เหมือนกำลังจะมา แต่ก็โดนสอยด้วยจรวด missile อารมณ์มันก็เลยประมาณว่าเราพยายามแล้วนะ ดิ้นรนสุดชีวิตจนเหมือนจะสำเร็จ แต่ทุกครั้งมันก็ต้องมีอะไรบางอย่างที่จะทำให้มันพังทุกครั้งไป ตอนเล่นครั้งแรกผมคิดว่าเหตุการณ์แต่ละเหตุการณ์ที่เจอเนี่ยมันโคตรชวนสิ้นหวังเลยซึ่งอารมณ์แบบเนี้ยภาคอื่นมันไม่ค่อยมี อาจจะมีบ้างให้เห็นประปราย แต่มันก็ไม่ชัดเจนเท่ากับภาคสาม คำว่า Last Escape ในภาคเนี่ยคือไม่ได้เวอร์เกินจริงเลย แล้วก็อีกเรื่องที่ภาค สามนำเสนอมาได้แปลกกว่าภาคอื่นนั่นคือบรรยากาศ ถึงมันจะเป็นฉากที่ไม่ว่าจะเป็นภาค สอง ภาค Outbreak หรือแม้แต่ภาค Remake จะใช้เป็นพื้นหลัง ผมว่ายังไงภาค สาม ก็ทำให้ Raccoon City ออกมาดูน่ากลัวที่สุด ในภาค สอง เนี่ยช่วงแรกมันจะเป็นส่วนตัวเมืองก็จริง แต่หลังจากนั้นกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็วนเวียนอยู่ในสถานีตำรวจ ส่วนภาค Outbreak เนี่ยคือโอเคเลยที่เขาขยายโน่นนี่นั่นให้กว้างขึ้น แต่ถ้าเกิดนับทั้งสองภาคที่เอามารวมกัน บางทีผมว่ามันก็เวอร์เกินไปหน่อยที่เมืองเล็กๆมันจะมีอะไรได้เยอะขนาดนั้น ส่วนภาคสามเนี่ยผมว่ามันกำลังดีเลย บรรยากาศในเมืองพังๆที่เต็มไปด้วยเศษซากของการพังพินาศเนี่ยแหละเมืองที่กำลังเกิดเหตุการณ์ Outbreak ในอุดมคติ และที่สำคัญทุกซอกทุกมุมมันก็เต็มไปด้วยเสียงกรีดร้องจากสิ่งมีชีวิตที่ไร้ชีวิต มันก็เลยทำให้ผู้เล่นเนี่ยรู้สึกว่าเมืองเนี่ยมันหลอน ผมว่าในภาคเนี้ยเขาทำตรงข้ามกับภาคแรกอะภาคแรกเขาจะเน้นศิลปะในเรื่องความเงียบเพื่อให้มันดูสมจริง ส่วนภาคเนี้ยเขาจะเน้นอารมณ์จากเสียงที่ไม่น่าไว้ใจ เพราะงั้นความน่ากลัวในภาคเนี้ยผมก็เลยคิดว่ามันก็เลยยืนหนึ่ง แต่ว่านอกจากความน่ากลัวที่เป็นที่สุดของที่สุดแล้ว ในด้าน gameplay เขาก็ทำออกมาได้เจ๋งสุดๆ ในแบบที่ภาคไหนไม่เคยได้ทำ ปกติแล้ว Resident Evil ทุกภาคเนี่ยยังไงมันก็เป็นเส้นตรง มีแค่อย่างมากก็ให้เราเลือกว่าเราจะทำอะไรก่อนอะไรหลัง แต่สุดท้ายแล้วทุกอย่างก็จะมาบรรจบกันจนเหมือนเป็นเหตุการณ์บังคับ ซึ่งก็แน่นอนว่า Resident Evil สาม ก็ให้อารมณ์ที่แตกต่างได้มากกว่านั้น ยกตัวอย่างเช่น ฉากแรกเลย ที่เราจะต้องเลือกว่าเราจะสู้หรือว่าจะหนีจาก Nemesis ถ้าเราสู้ก็ลำบากหน่อย เพราะปืนเราอาจจะแรงไม่พอ แต่ถ้าเกิดชนะมันก็จะได้ชิ้นส่วนปืนและก็คีย์การ์ดสำหรับรับรหัสเพื่อไปเอากุญแจ แต่ถ้าเกิดเราเลือกหนีก็แน่นอนมันจะง่ายกว่า แต่ว่าเราก็จะอดได้ชิ้นส่วนปืนไปแทน แล้วก็จะต้องไปตามเก็บคีย์การ์ดเอาที่หลัง ซึ่งในจุดเนี้ยหลายๆคนอาจจะคิดว่ามันจะเลือกได้แค่ สอง วิธีใช่ไหม แต่จริงๆแล้วมันก็มีด้วยกันถึง สาม วิธี ทางเลือก หนึ่ง กับ สอง เนี่ยก็อย่างที่ผมบอกไปว่ามีข้อดีข้อเสียยังไง ส่วนทางเลือกที่ สาม อันนี้เราจะต้องเลือกสู้ แต่ว่าตอนสู้คือเราไม่ต้องสู้จริง แค่วิ่งไปเก็บคีย์การ์ดจากศพแล้วก็วิ่งหนีเข้าสถานีตำรวจไปเลยสำหรับทางเลือกเนี่ยข้อดีก็คือเราไม่ต้องเสียเวลาไปหาคีย์การ์ด แต่แค่เราจะอดได้ชิ้นส่วนอาวุธ คือในฉากเนี่ย point มันก็แค่ทำยังไงก็ได้ให้เราได้กุญแจมาก็พอ ส่วนจะใช้วิธี หนึ่ง สอง หรือว่า สาม อันนี้ก็แล้วแต่เลยว่าเราอยากจะได้ประสบการณ์ในการเล่นแบบไหน จริงๆ มันก็มีทางเลือกที่ สี่ เหมือนกัน นั่นคือสู้แล้วก็เก็บคีย์การ์ดกับชิ้นส่วนอาวุธมา แล้วก็เข้าไปเก็บคีย์การ์ดอีกใบที่ผมก็ไม่รู้ว่าจะทำไปเพื่ออะไร ผมก็เลยคิดว่าทางเลือกที่สี่เนี่ยอันเนี้ยไร้สาระเป็นบ้าเลยทำไปทำไมให้กระสุนมันหมดเล่น แต่ก็นั่นแหละครับ เห็นกันแล้วใช่ไหมว่าแค่เรื่องเดียวอิสระมันเยอะแค่ไหน เป้าหมายมันชัดเจนก็จริง แต่มันก็ค่อนข้างยืดหยุ่นในการเลือกทางเล่น และนอกจากนั้นแล้วการที่เราตัดสินใจว่าจะไปทางไหนก่อนหรือว่าเลือก choice อะไร สิ่งที่เราจะต้องเผชิญมันก็จะมีผลเปลี่ยนไปตามสถานการณ์นั้นๆ เช่นสมมติว่าในตอนที่เราต้องออกไปตามหาชิ้นส่วนรถไฟ หากเราเลือกไปโรงไฟฟ้าก่อน เราก็จะได้เจอกับเนเมซิสในที่นั่น แต่ว่าในตอนที่ไปเอาน้ำมัน เราก็จะอดเจอเนเมซิสในจุดๆนั้น กลับกันถ้าเกิดเราไปเอาน้ำมันก่อน เราก็จะเจอกับเนเมซิสที่นั่นเลย แล้วก็จะอดเจอกับเนเมซิสที่โรงไฟฟ้าไปแทน ซึ่งจุดเนี้ยสำหรับคนที่ไม่เคยเล่นอาจจะกำลังงงว่า เอ้าแล้วมันต่างกันยังไงอะเพราะสุดท้ายแล้วจะไปทางไหนเราก็ต้องเจออยู่ดี ในเรื่องเนี้ยผมบอกเลยว่าเกี่ยวครับ เพราะการที่เราเลือกว่าจะได้เจอกับเนเมซิสที่ตรงไหน ประสบการณ์ในการสู้มันจะไม่เหมือนกัน เช่นถ้าเกิดเราเลือกเจอเนเมซิสที่โรงไฟฟ้า ฉากนี้เราจะมีตัวช่วยเป็นปืนอีกกระบอก ส่วนจะเป็นปืน grenade หรือว่า magnum อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าตอนที่ไปสถานีตำรวจเราเจอปืนอะไร แต่ถ้าเกิดเราเลือกเจอเนเมซิสในฉากที่ไปเอาน้ำมัน อันนี้เราก็จะสามารถปีนขึ้นไปบนกล่อง แล้วก็ยิงเนเมซิสได้เลยแบบฟรีๆ เนี่ยเห็นไหมครับว่าเกมเส้นตรงแบบเนี้ยแต่เขาดันมีอิสระในการเลือกเล่นค่อนข้างสูงเลย การที่ผมจะมาบอกว่าภาคนี้มันสุดยอด มันก็เลยไม่ใช่อะไรที่เกินจริง แล้วก็แน่นอนว่าทางเลือกที่เด็ดๆ มันก็ไม่ได้มีแค่นั้น ยกตัวอย่างเช่น อีกตัวอย่างหนึ่งที่หอนาฬิกา ตอนที่รถไฟกำลังจะตกราง หากเราเลือกกดเบรกฉุกเฉิน เราก็จะได้เจอกับฉากที่คาร์ลอสสิ้นหวัง แล้วจิวก็จะตบหน้าเตือนไปหนึ่งฉากทำให้ตอนที่จิวสู้กับเนเมซิส คาร์ลอสเขาจะออกมาช่วย แล้วก็ทำให้ปืนบาซูก้าของเนเมซิสมันบึ้มไปโดยที่เราไม่ต้องรับความเสี่ยง แต่ถ้าเกิดเราเลือกกระโดดหนีออกจากรถไฟ ฉากเนี้ยคาร์ลอสจะไม่มาช่วยครับ และเราก็ต้องซัดกับเนเมซิสในแบบที่มันถือบาซูก้ามาพร้อมกับกระสุนเต็มพิกัด เห็นไหมว่านี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ทำให้ประสบการณ์ในการเล่นมันแตกต่างกัน ซึ่งถ้าเกิดจะถามว่าอันไหนมันยากง่ายกว่ากัน อันนี้ผมบอกได้เลยว่าก็แล้วแต่คนจะถนัด เพราะร่างมือเปล่าเราก็เสี่ยงที่จะโดนมันกระซวกหน้าแบบ one hit kill ส่วนร่างบาซูก้าเราก็ต้องรับความเสี่ยงจากการโดนโจมตีระยะไกล ในส่วนเนี้ยผมว่ามันขึ้นอยู่กับผู้เล่นเลยว่าเราอยากจะเจอกับอุปสรรคแบบไหน ซึ่งแน่นอนครับว่าเนี่ยมันคือตัวอย่าง ตอนที่เล่นจริง การที่เราตัดสินใจไปทางไหนก่อนทางไหนหลัง อุปสรรคที่ได้เจอมันก็จะเปลี่ยนไปตามทางเลือกนั้นๆ ทางเลือกที่ยากมันก็อาจจะยากแต่มันก็จะให้ของตอบแทนที่คุ้มเกินคุ้ม แต่ทางเลือกที่ง่ายมัน safe ก็จริง แต่มันก็อดได้ของ มันก็เลยไม่มีอะไรที่มันยากกว่าหรือว่าง่ายกว่าจนเป็นทางเลือกที่เรียกว่า the best ที่สุด ขึ้นอยู่กับตัวผู้เล่นเองเลยว่า รักและอยากจะเจอกับประสบการณ์แบบไหน เนี่ยแหละครับ มี Resident Evil ภาคไหนที่ให้ประสบการณ์แบบนี้กับคุณได้บ้าง ที่พอใกล้เคียงที่สุดก็ภาค Survival ที่จะเรียกได้ว่าจะเข้าไปเอาปืนพก เอ บี ซี เนี่ยแหละ แต่ยังไงผมว่ามันก็ไม่ชัดเจนเท่ากับในภาค สาม ภาค สาม เนี่ยมันก็เลยเป็นภาคหนึ่งที่ผมเล่นซ้ำซ้ำซ้ำได้เป็น สิบ รอบ เพราะเพียงแค่ว่าอยากจะเห็นทุกอย่างที่เกมเขานำเสนอ แต่ยังก่อน เพราะอิสระของเกมนี้มันก็ไม่ได้มีดีแค่ตัวเลือก เรื่องอาวุธมันก็เป็นอิสระอีกแบบหนึ่งที่มอบให้กับผู้เล่นแบบไม่มีการบังคับ คือเกมเนี้ยยังไงเราก็ต้องต่อสู้ แต่ว่าจะต่อสู้ด้วยอาวุธแบบไหน อันนี้ก็แล้วแต่ที่เราจะเลือก ยกตัวอย่างเช่นแบบแรก คือจะเน้นไปในเรื่องการผสมกระสุน grenade ซึ่งก็น่าจะเป็นกระสุนประเภทน้ำแข็งที่น่าจะฮิตที่สุด เพราะเนเมซิสเนี่ยมันไม่ค่อยถูกกับกระสุนชนิดนี้ แต่ถ้าเกิดเราเลือกเล่นในแผนที่จะทำกระสุนแช่แข็งเป็นหลัก ในการเล่นรอบนั้น เราก็อาจจะได้ใช้พวกกระสุนปืนพกหรือว่า shotgun น้อยลง เพราะว่าอย่างที่รู้กันเกมเนี่ยการที่เราจะ craft กระสุนอะไรออกมา มันก็อยู่ที่วิธีผสมดินปืน และแน่นอนว่ากระสุนน้ำแข็งเนี่ยมันใช้ส่วนผสมดินปืนค่อนข้างเยอะ ถ้าเทียบกันแล้วกับกระสุนแช่แข็งประมาณ เเจ็ดถึงสิบ นัด เราก็จะ craft กระสุนปืนพกกับ shotgun ได้รวมกันเกือบร้อยเลยทีเดียว อันนี้คือยังไม่นับคนที่เน้น craft กระสุนปืน magnum อีกนะ ถ้าจะมาสายนั้นน่ะปืนอื่นไม่ต้องเล่นกันพอดี แต่ในทางกลับกัน ถ้าเกิดเราเลือกเล่นในการ craft กระสุนปืนพกหรือว่าลูกซอง โดยที่ไม่แคร์เรื่องกระสุน grenade หรือว่า magnum ในทางเลือกเนี่ยเราก็จะได้กระสุนประเภท enchant ซึ่งมันก็คือกระสุนพิเศษที่จะยิงได้รุนแรงมากกว่ากระสุนปกติ อย่างกระสุนปืนพกเนี่ยปกติแล้วต้องยิงซอมบี้ประมาณ สี่ถึงห้า นัดมันถึงจะเซ แต่กับกระสุน enchant เรียกได้เลยว่าเซแบบนัดต่อนัด แต่ก็แลกมาด้วยการที่ว่าเราจะสู้กับ Nemesis ได้ยากขึ้น เพราะว่ากระสุนแช่แข็งมันไม่มี แต่ว่ายังไงกับกระสุน enchant มันก็ใช้ได้แค่กับปืนพกและก็ลูกซองเริ่มต้นเท่านั้น ดังนั้นถ้าเกิดจะมาสายเนี่ยอาวุธที่ได้จาก Nemesis มันก็เลยแทบจะไม่จำเป็น ที่แปลว่าเราอาจจะไม่จำเป็นต้องสู้ก็ได้ แล้วก็เอากระสุนพิเศษเหล่านั้นนั่นแหละไปสู้กับพวกซอมบี้หรือว่า hunter แทน แทนที่จะต้องเอาเวลามาสู้กับ Nemesis อย่างเดียว แต่ว่าเกมก็ดันให้ทางเลือกมากขึ้นไปอีก เพราะว่านอกจากปืนพิเศษที่จะค่อยๆ drop จากการสู้กับ Nemesis มันก็จะมีอะไรให้เราได้มากกว่านั้น ยกตัวอย่างเช่น ยาแบบสามขวดในชิ้นเดียวเนี่ย มีไว้คือโคตรอุ่นใจเลยอย่างกับมีประกันชีวิต ไม่ก็ถ้าเกิดเราซัดกับพี่เนแบบครบทุกฉากเลย ในตอนที่สู้กับ Nemesis ร่างสองตรงห้องเปียโน เราก็จะได้รับไอเทมสุดพิเศษ ถ้าเกิดเป็นการเล่นรอบแรก อันเนี้ยเราจะได้ปืนกลที่ก็ไม่มีอะไรพิเศษมาก มันคือปืนกลธรรมดาที่คาร์ลอสก็ใช้ แต่ถ้าเกิดเป็นการเล่นรอบสองที่เรา save แล้วโหลดมาเล่นต่อ อันเนี้ยเราจะได้ของพิเศษเลย ซึ่งมันก็คือเซตกระสุนแบบพิเศษ ถ้าเกิดเอาไปใส่ปืนไหน ปืนนั้นก็จะสามารถใช้งานได้แบบไม่จำกัด แถมการที่เราเอาไปใส่กับปืนบางปืน ปืนนั้นมันก็อาจจะเปลี่ยนเป็นกระสุนแบบพิเศษ ยกตัวอย่างเช่นที่แบบชัดเจนเลย นั่นคือปืน Mine Thrower ที่จะเปลี่ยนจากปืนระเบิดง่อยๆ ให้กลายเป็นปืน missile ติดตาม เรียกได้เลยว่าคุ้มเกินคุ้มถ้าเกิดได้มา จริง ๆ แล้วไอเทมชิ้นเนี่ยเราก็สามารถปลดล็อกจากการเล่นโหมด Mercenary ได้เหมือนกัน แต่ผมคิดว่าการที่เราได้จาก Nemesis เนี่ยมันมีความหมายต่อใจ เพราะกว่าที่เราจะได้มาเราก็ต้องสู้และต้องวางแผนการเผชิญหน้าให้ดีที่สุด เพราะถ้าเกิดพลาดฉากไหนไปแค่ฉากเดียว ในตอนสู้กับร่างสองเราก็อาจจะอดได้ไอเทมชิ้นนี้ไปเลย ผมถึงได้มองไงว่าการต่อสู้มันมีความหมาย อ่าทีนี้ก็เห็นกันแล้วใช่ไหมครับว่าภาคเนี้ยมันเจ๋งยังไง มันคือระบบเชิญชวนให้เล่นซ้ำในแบบที่ไม่มีภาคไหนทำได้เจ๋งขนาดนี้ จริง ๆ แล้วอย่าว่าแต่ซีรีส์นี้เลยนะ เกมแบบเนี้ยถ้าเกิดไม่ใช่เกม อาร์ พี จี ผมว่าก็ไม่น่าจะมีเกมไหนที่อิสระในการเลือกเล่นได้ขนาดนี้แล้วจริง ๆ แล้วคิดดูนี่มันคือเกมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับทำไมมันถึงทำให้เกมเนี้ยมันดีได้ขนาดนี้ และที่น่าเศร้าเลยก็คือทำไมภาครีเมคมันไม่มีอะไรแบบนี้วะเฮ้ยยิ่งพูดก็ยิ่งแค้น พี่แคปแกเล่นเอาภาคสุดโปรดของผมไปยำสเละแถมเจือขายแพงอีก ไม่แค้นก็ไม่รู้ว่าจะว่ายังไงแล้ว แต่ว่าถ้าเกิดจะถามว่าแล้วภาค สาม มันไม่มีข้อเสียเลยเหรอสำหรับผมมันมีครับ และมันก็เป็นข้อเสียในจุดเด่นอีกด้วย นั่นก็คือเรื่องของ Nemesis ก็สำหรับ Nemesis เนี่ยในเรื่องความน่ากลัวหรือว่าความโหด อันนี้คือยืนหนึ่งอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นฉากเปิดตัว ฉากทำลายเฮลิคอปเตอร์ เสียงเพลง เสียงคำราม และความตื้อยิ่งกว่าพวก stalker คือเรื่องพวกเนี้ยยังไงก็เป็นตำนานที่แฟนเกมไม่มีวันลืม แต่ส่วนตัวผมคิดว่า Nemesis อะเขาทำให้มันโหดหรือว่าน่ากลัวกว่านี้ได้นะ แต่เขาดันทำให้มันอ่อนเกินไปหน่อย ยกตัวอย่างเช่นบาซูก้าของพี่เนเนี่ย ตอนแรกที่มันพังกระจกหน้าต่างออกมา มีใครเหวอกันบ้างไหม คือเรื่องที่มันจู่ๆมันก็เพล้งออกมา มันก็เรื่องหนึ่ง แต่เรื่องที่มันถือบาซูก้ามาเนี่ย มีใครบ้างที่ไม่ตกใจ ก็ที่ผ่านมาไม่มีภาคไหนเลยที่ศัตรูมันจะพกอาวุธนี่หว่า เจอแบบเนี้ยไม่ตกใจสิแปลก แต่พอตอนสู้จริง มันกลับดันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น แค่เราวิ่งซิกแซกนิดหน่อย มันก็หลบได้แล้ว ยิ่งใครที่กด dodge แม่นๆเนี่ย ยิงยังไงมันก็ไม่โดน และต่อจะให้มันยิงโดน ผมว่ามันก็ไม่ได้เจ็บขนาดนั้น เผลอๆการที่มันวิ่งเข้ามาตบอะผมว่าแรงกว่าซะอีก แถมบาซูก้ามันเนี่ยยิงยังไงมันก็ยิงได้แค่ประมาณ สี่ถึงห้า นัดมั้ง กระสุนมันก็หมดแล้ว อะไรกันอุตส่าห์แบกมาซะน่ากลัวเลย มีแค่นี้เนี่ยนะเอาจริงๆผมว่าร่างมือเปล่าอ่ะน่ากลัวกว่าเยอะ เพราะร่างมือเปล่ามันมีท่าจับทุ่มไม่ก็ยกตัวเราขึ้น ถ้าเกิดเราพลังชีวิตเหลือน้อยแล้วก็ไม่ยอมกดรัวปุ่มก็เรียบร้อยหน้าเป็นรูไปซะ ซึ่งไอ้ท่าเนี่ยถ้าเกิดมันมีบาซูก้าอยู่มันก็จะไม่ยอมใช้ คือผมคิดมาตั้งแต่เด็กเลยว่าตอนถือบาซูก้ามันอ่อนกว่าเยอะจริงๆ และเรื่องที่สองคือเรื่องที่มันติดบั๊กก็สำหรับเรื่องนี้ผมคิดว่าผมรู้ คุณรู้ โลกรู้ แต่ผู้พัฒนาเกมในตอนนั้นเขาดันไม่รู้ เพราะทุกครั้งเลยที่เราจะได้เผชิญหน้ากับมัน มันจะต้องมีสักมุมแหละนะที่เราจะต้องล่อให้มันเดินเข้าไปติดบั๊กได้ จากนั้นก็เอาเลย จะปืนพกหรือว่ามีดก็ได้ ถ้ามันหลุดบั๊กก็แค่วิ่งวนรอบหนึ่งเพื่อให้มันกลับมาติดใหม่ แล้วก็ทำแบบนี้วนไป จากบอสที่โคตรน่ากลัว กลายมาเป็นตกม้าตายเพราะติดบั๊กไปเฉยเลย เห็นครั้งแรกก็ขำอะถ้าเกิดไม่มีบั๊กตัวเนี้ยผมว่ามันก็น่าจะน่ากลัวได้มากกว่านี้และเรื่องสุดท้ายคือผมคิดว่าร่างสองกับร่างสุดยอดมันเสียของ คือมันเป็นร่างพัฒนาก็จริงนะ แต่ว่าตอนที่ได้สู้ ผมว่าทำไมมันดันอ่อนกว่าร่างแรกไปซะอย่างนั้น อย่างร่างสองเนี่ยมันช้าลง แล้วมันก็ไม่มีบาซูก้าให้รำคาญ แถมมันไม่มีท่ายกลอยและก็เสียบหน้าเราแบบทีเดียวดับแบบร่างแรก คือร่างสองเนี่ยมันดูโหดขึ้นนะ คือมันอึดขึ้นแล้วก็โจมตีได้ไกลขึ้น แต่ก็นั่นแหละครับ มันมีแค่นั้นเลย แถมในตอนที่กว่าจะได้เจอเนี่ย ตอนนั้นยังไงอาวุธเราก็แน่น ผมก็เลยคิดว่ามันก็เป็นศัตรูที่ไม่ได้น่ากลัวเลยเมื่อเทียบกับในตอนแรก และก็น่าเสียดายมาก คือทำไมมันไม่ไล่ล่าเราแบบในช่วงแรกกันนะ ถึงมันจะไม่เก่งก็จริงอะแต่เรื่องความน่ากลัวหรือว่าความน่ารำคาญ คือผมว่ามันเข้าขั้นได้ใจเลย และด้วยความที่มันอึดเนี่ยยังไงก็ไม่มีใครอยากสู้ด้วยหรอก แต่ทำไมเขาถึงไม่ทำแล้วดันให้มันเป็นสคริปต์กันนะ น่าเสียดายอะและยิ่งกับร่างสุดท้ายเนี่ยคือโห ผมอยากจะร้องไห้หนักมาก เพราะเนเมซิสมันคือบอสที่น่ากลัวและโคตรเป็นตำนาน แต่ทำไมร่างสุดท้ายมันถึงได้กะโหลกกะลาขนาดนี้ คือฉากเปิดตัวมันน่าตกใจมากเลยนะ การที่มันได้กินซากไทแรนเข้าไป นั่นก็แปลว่ามันต้องพัฒนาให้น่ากลัวขึ้น ซึ่งรูปลักษณ์มันก็ใช่ แต่ว่าตอนสู้จริง คืออะไรไม่เห็นจะทำอะไรได้เลย คือฉากเนี่ยหากใคร step ดีๆหน่อย ก็คือแทบไม่ต้องยิงมาเลยสักนัด วิ่งเก่งๆ ล่อเก่งๆ ให้ Rail Cannon ซัดตุ้ม จบ แล้ว อาร์ พี จี สี่นัดที่พี่ให้มา มันจะมีประโยชน์อะไร ยังไงใช้ยิงมันไปมันก็ไม่ตายอยู่แล้วนั่นแหละครับสิ่งแย่ๆที่ผมรู้สึกกับ Nemesis ที่ผมไม่เคยพูดให้ฟังปกติผมจะอวยตลอดเลยนะไอ้บอสตัวเนี้ยเพราะ character มันน่ากลัวน่าจดจำและมันก็ทำอะไรหลายๆอย่างจนผู้เล่นหลายคนช็อกกันมาแล้วถ้าเกิดจะให้ผมบอกว่าบอสตัวไหนเจ๋งที่สุดในซีรีส์ผมก็คิดว่า Nemesis เนี่ยแหละอันนี้ยังไงก็ไม่เปลี่ยนใจแต่ถ้าเกิดจะให้เล่าในอีกมุมมองความเง่าของบอสตัวนี้ก็อย่างที่เล่าไปนั่นแหละครับไม่รู้ว่าใครสังเกตไหมว่ามันเป็นแบบนั้นจริงๆซึ่งผมก็เข้าใจว่าในการที่เขาไม่จัดเต็มเนี่ยนั่นก็เป็นเพราะว่าเขาอยากให้เกมเนี่ยมันไม่เครียดเกินไปก็ถ้าช่วงแรกมันเครียดอยู่แล้วแล้วจะให้ช่วงหลังมันเครียดอีกผมว่าเดี๋ยวผู้เล่นจะเส้นสมองแตกตายไปซะก่อนแต่ถ้าเกิดจะถามว่าที่ Nemesis มันเป็นแบบเนี้ยผมพอใจไหมผมก็พอใจนะแต่ใจจริงก็แค่อยากจะให้มันไปได้ไกลกว่านั้นตอนในภาครีเมคผมก็หวังว่าจะทำให้มันสุดยอดมากกว่าที่ต้องการเพราะอย่าง มิสเตอร์ X ในภาคสองเนี่ยเขายังทำได้น่ากลัวเลยกับ Nemesis ไม่น่าจะผิดหวังแต่พอเอาเข้าจริงเป็นไงอะแค่ฉากเปิดตัวภาคต้นฉบับก็ตบภาครีเมคคว่ำแล้วหมดกันความหวังที่รอมาเกือบยี่สิบปีและเพราะมันเป็นอย่างนั้น Resident Evil 3 ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า มันก็เลยยังคงเป็นภาคที่สนุก ส่วนเหตุผลก็อย่างที่ผมว่าไปนั่นแหละครับ มันคือภาคที่ให้อิสระในการเล่นแต่ละครั้ง ไม่มีอะไรตายตัวในการเล่น ขึ้นอยู่กับผู้เล่นว่าถนัดแบบไหน แล้วอยากจะเจอกับอุปสรรคอะไร ถึงปลายทางจะคล้ายกัน แต่ระหว่างทางเนี่ยก็แล้วแต่ที่คุณจะเลือก ซึ่งผลก็คือมันทำให้เราอยากจะกลับไปเล่นเกมนั้นแบบซ้ำๆ การที่ได้เปิดเล่นอีกครั้ง มันก็ทำให้ผมอยากจะลองวิธีใหม่ๆ ที่หมายความว่าผมจะได้ประสบการณ์อะไรใหม่ๆ และนั่นนะครับ มันก็เลยกลายเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ผมทำคลิปนี้ ตอนผมอัด footage เนี่ย ผมก็อยากจะลองเล่นอะไรแปลกๆที่ไม่เคยเล่นดูบ้าง แล้วปรากฏว่า เฮ้ย มันก็สนุกไปอีกแบบนะ นั่นก็แสดงว่าวิธีการเล่นในเกมเนี่ยมันค่อนข้างยืดหยุ่นใช้ได้เลย คือถ้าเกิดในอนาคตเขาจะทำให้บรรยากาศและอิสระในทางการเล่นมันเป็นแบบนี้ อันเนี้ยผมก็ยอมจ่ายแบบที่ไม่ต้องคิดเลย เพราะผมคิดว่า อาร์ อี มันไม่ค่อยเหมาะกับการเป็นกึ่ง Open World เท่าไหร่ อย่างระบบแบบภาค Village หรือว่าภาค สี่ Remake ที่แบบมีการให้สำรวจ map กว้างๆในบางช่วงเนี่ย มันเจ๋งก็จริงนะ แต่ในด้าน gameplay ผมว่ามันไม่ค่อยต่อเนื่อง ขอแบบภาค สาม ได้ไหม ไม่ต้องเปิดกว้างอะไรหรอก ยิงเป็นเส้นตรงไปเลย แค่การที่จะได้เจออะไร ยากหรือว่าง่ายแค่ไหน มันก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจ นั่นแหละครับ มันก็เลยกลายเป็นเหตุผลที่ว่าทำไม อาร์ อี สาม ถึงยอดเยี่ยมที่สุด นั่นก็เป็นเพราะว่าเล่นกี่ที มันก็ไม่เคยเบื่อเลยสักที มันเป็นเกมเก่าก็จริง แต่หากคุณอยากจะเล่นแบบครบทุกเหตุการณ์เลย ผมว่าอย่างน้อยคุณก็ต้องเล่นซ้ำไม่ต่ำกว่า สามถึงสี่ รอบแน่นอน ซึ่งมันสุดยอดครับ มันน่ากลัว มันสนุก มันระทึก และก็มีภาพลักษณ์ที่น่าจดจำ แล้วมันก็มีอิสระในการเล่น ไม่มี อาร์ อี ภาคไหนที่จะเป็นตำนานได้เท่ากับภาคนี้อีกแล้ว ก็ถ้าเกิดเป็นไปได้นะ ผมอยากให้ในทาง PlayStation เขาเอาภาคนี้มาลงใน พี เอส Classic จังเลย อุตส่าห์มีภาคแรกแล้วอะ แต่กับภาคในตำนานอย่างภาค สาม จะไม่มาจริงๆเหรอ ยังไงก็ขอให้มันมาแล้วกันนะครับ เขาจะได้เล่นกันแบบทุกคนโดยที่ไม่ต้องไปเล่นเถื่อน และสำหรับเพื่อนๆล่ะครับ คิดว่า Resident Evil 3 มันเจ๋งในแบบที่ผมอวยหรือเปล่า อย่าลืมมาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความเห็นกันด้วยแล้วกันนะครับ โอเค สำหรับวิดีโอตัวนี้ผมก็ต้องขอจบเอาไว้ตรงนี้กันละกัน ก็สำหรับวิดีโอตัวนี้คุณเชื่อไหมว่าผมใช้เวลาทำแป๊บเดียวเอง คือตอนแรกก็อย่างที่ผมว่าไปอะว่าผมจะทำสิบอย่างสิบข้ออะไรสักอย่างของ Resident Evil แต่ผมดันรู้สึกว่าอยากเล่า อาร์ อี สาม อีกครั้งจังเลย ผมก็เลยรื้อบทใหม่เลย นั่งเขียนตั้งแต่ห้าทุ่มถึงตีห้าแล้วก็นอนแป๊บหนึ่งแล้วก็ตื่นมาพากย์เสียงตอนสิบโมงแล้วก็ตัดต่อลากยาวจนอัปโหลด ซึ่งก็เป็นเวลานี้นี่แหละ แต่ก็โชคดีที่ว่า Resident Evil 3 เนี่ยผมเล่นมาจนพรุนทุกซอกทุกมุมแล้ว จินตนาการในการเล่ามันก็เลยค่อนข้างไหลลื่นพอสมควร ความจริงอยากให้มันยาวกว่านี้นะ แต่ไม่ไหวแล้ว ตอนเขียนสคริปต์นี่เริ่มเบลอละ เอาไว้คลิปหน้าก็จะพยายามให้มันยาวกว่านี้ ยังไงก็รอติดตามกันต่อไปนะครับ แต่ว่าสำหรับวิดีโอตัวนี้ผมคิดว่ามันน่าจะสมควรแก่เวลากันแล้ว เช่นเคยครับ ใครที่ชอบวิดีโอตัวนี้ คุณก็สามารถสนับสนุนผมได้ง่ายๆด้วยการกดไลค์และก็กดแชร์ และที่สำคัญเลยคืออย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆที่ผมจะลงในทุกสัปดาห์อย่างแน่นอน สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอตัวหน้า ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็สนุกกับการเล่นเกม สวัสดีครับ